สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับมาสู่ชุมชนอีกแล้วนะครับ เออชุมชนครั้งนี้เนี่ยมัน ให้ข้าวของน้อยเหลือเกินครับ ครั้งละสองร้อยจากห้าร้อย drop ลงมาเหลือสองร้อยครับ หายไปน่าจะเกินครึ่งอ่ะ ครั้งนี้ครับผมก็จะใช้อาวุธประชิดนั่นเองนะครับ อยากลองอาวุธประชิดเหมือนกันนะครับ สู้กับอ่าพวกพวกนี้นะครับอ่าเป็นกลุ่มพวกนี้เมื่อวานนี้สู้แล้ว น่าจะเมื่อวานนี้แต่คลิปได้ลงวันนี้ อันนี้ได้สู้แล้ว ปืนที่ดีที่สุดสำหรับสู้กับตัวนี้ผมว่าเป็น sniper อืมก็คือ sniper เนี่ยมันยิงไปนัดเดียวตายก็มีนะครับ แต่ว่าตัวตัวนี้อ่าปืนพกเนี่ยไม่ตาย ต้องใช้ลูกระเบิดด้วย โอ้โห แล้วอันนี้ก็คือมีมีนะครับเอาเอาตัวง่ายๆก่อนแล้วกัน ง่ายๆก่อนเลย กดอื่นแคปแคปพับ อาวุธที่แนะนำคือไฟ โอ้โอ้โอเค นัดเดียว เอ้า ครั้งละหกสิบเอ็ด damage เพิ่มขึ้น แต่ว่าอันนี้มันอยู่ระดับง่ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอสแหละ ไม่บอสก็ตัวแทงอ่ะ โอเค จบแล้ว ต่อไปก็คืออันนี้จะยากขึ้นมาหน่อย ผมว่าคาตานะไม่ไม่รู้สิ ผมไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตะบองใบเลื่อยเนี่ย ที่มันติดตัวนี้มาเนี่ย ก็มันเหมือน skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเลื่อยนะครับ อันนี้ก็น่าจะทำ damage ได้ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นปืนเนี่ย ปืนสเปรย์เนี่ยก็ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ปืนสเปรย์ เพราะว่าทำ damage ก็ไม่ได้ค่อยแรงอะไรมากนัก เป็นปืนเบาๆนะครับทำ damage ทีละหนึ่งละสองอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันยิงรัว <laughs> งั้นเอาเป็นปืนด้วยแล้วกันเอาเป้าหมายคือฆ่าสหายตื่นรู้ โอ้ <laughs> เลื่อยเลื่อยเลย ผมว่าไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่ ไม่ธรรมดา เข้าทีละเยอะอยู่ อ้าว แสดงว่ามีสามรอบ เลื่อย เรียบร้อย ตัวนี้ตายเลย ก็เล่นเอายาวนานเหมือนกันนะ ต่อไประดับฝันร้ายก็คือพิธีกรรมกลมเกลียว อันนี้ ใครว่ายากก็ยากครับ ใครว่าง่ายก็ง่าย มันมีความง่ายของมันอยู่ก็คือว่า เอ่อ พวกสัตว์ป่าทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ได้เล็งมาที่เรานะครับ มันจะไปเล็งไปไปที่กวางนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ใส่ชุดที่ดีอะไรมากนะครับ แต่ว่าปืนต้องดี อันนี้ ปืนเราต้องดีจริงๆ ต้องแต่งมาโหดจริงๆ โอ้โห ของก็ไม่ค่อยคุ้มซะด้วยสิ <laughs> แล้ว แล้วก็ยากซะด้วยนะครับ อันที่ง่ายที่สุดผมยังไม่รู้เลยนะว่าคืออะไร แต่ว่าถ้าง่ายง่ายๆเหรอ ผมคิดว่าตัวนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ฟื้นอะไรนะครับ ถ้าระดับฝันร้ายผมว่าพิธีกรรมสมบูรณ์เนี่ยคือง่ายสุดแล้ว คือมันไม่ได้มาพรวดเดียวนะครับ มันมาเป็นทีละหย่อมทีละเล็กละน้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือมันมีตัวทำ damage เป็นตัวตีไก่ แต่พวกนี้มันแห่มาเป็นขโยงเลยครับ เราเอาไม่ทันหรอกครับในโหมดฝันร้ายเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าปืนไม่แต่งมาดีๆอะนะ ลองใช้มีดพระดูก็ได้นะ ลองสู้ตอนสู้กับบอสก็ลองใช้มีดพระดูแล้วกัน แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ต้องใช้ เอ้า มันมีชนหินได้ด้วยครับ อือหือ ดูซิว่ามีดมันเข้าทีละเท่าไหร่ สามสิบ โอ้ เอ่อ ผมคิดว่ามีดไม่ใช่ไอเดียที่ดี ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกนะพี่ชาย ถ้าเรากำจัดตัวนั้นออกจากกวางศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร